เอาครับตัวนี้นกแซงแซวนะครับ นกแซงแซวมีขาไกลด้วยครับนั่นดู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  นกแซงแซวครับนี่สวยเลยครับนี่ขึ้นดีครับ กินลมดี มีมีคล้ายๆขาไกลด้วยนะครับเนี่ยเขาเรียกนกแซงแซวครับตัวนี้ ท่านใดสนใจก็กดในตะกร้าได้นะครับตัวนี้มีตะกร้าครับ สวยกินลมดีนะครับนี่ นิ่งเลยโอ้โห เดี๋ยวลองลงมาดูใกล้ๆนะครับตอนนี้กำลังเอาลง เดี๋ยวดูใกล้ๆกันเลยนะครับ แล้วเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว อยากเห็นตัวจริงนะตอนนี้เดี๋ยวดูตัวจริงหน่อย นี่ครับตัวใหญ่อยู่ครับโอ้สวยงามนะครับมีหางด้วยหางพลิ้วลมสวยนะครับตัวนี้ เป็นผ้าร่มชนิดกันน้ำเลยนะครับขอบคุณครับ